สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้พริกเรียกพี่ต่อดิ
นู่นนี่ก่อน
ไม่เปิดไม่เปิด
ดีได้แล้ว
ดูเลยอยู่กับใครวะ
บัญชีใน YouTube นิดนึง
ได้ค่ะ
แบบเซ็กซี่เพราะว่าตัวเองอ้วน ที่พอผอมพอผอมลงคนที่มีหน้าอกโอ้โหโคตรโป๊เลยเออ
อันนี้หนูปิดหน้าเขาไปแล้ว มันเกิดจากคอมเมนต์คือหนูไปถ่ายรายการแฟนฉันหนึ่งคืนของพี่แจ็คแฟนฉันนะคะ แล้วก็ เทป on ปุ๊บมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ว่าโดนแจ็คล่อสลายน้ำเลยป่ะหลังปิดกล้อง หนูก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่โอเคมากๆใช่
มัน มันแรงไปอ่ะลูก ลูกสาวเรายังไม่ได้แต่งงานถูกไหม แล้ว คือการที่ไปถ่ายกับแจ็คเนี่ย เริ่มต้นเลยแจ็คโทรมา แม่หนูขอน้องผมขอน้องไปถ่ายนะอะไรเงี้ยเพราะคุยกันมานานแล้วคุยกันมานานแล้วเผอิญว่ามันเจอโควิดเนาะก็คือย้อนไปนิดนึงคือหยกอะไปรายการแคนซี ไปออกแล้วไปร้องกับแจ็ค แล้วเขาบอกอุ้ยโอเคแบบน่ารักเนอะตัวตอนนั้นหยกตัวใหญ่มากหยกอ้วนมากอะไรอย่างเงี้ยบอกเอ้ยน่ารักเนาะอวบอวบอ้วนๆทั้งคู่เลยอย่างเงี้ยก็เหมือนว่าไอ้ยคนชอบอะไรเงี้ยอยากอยากให้จิ้นกันเราบอกโอ้ยทุกอย่างมันมันมันต้องปล่อยไปทำธรรมชาติ แจ็คก็เลยบอกว่าแม่ผมอยากให้น้องมาถ่ายด้วยก็เลยคุยกันไว้แล้วก็หายไปเลยเพราะว่ามันโควิดจนกระทั่งก่อนที่จะถ่ายเนี่ยแจ็คก็โทรมาอีกรอบแม่ผมได้คิวแล้วนะผมขอน้องนะเลยเอาไปถ่ายบอกได้เลยหยกก็ไปถ่าย พอหยกไปถ่ายปุ๊บหยกก็แอบโทรมาบอกว่าหน่อย แม่ แต่งแต่งตัวโป๊อยู่ อืมแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกทำงานค่าขนมได้ค่าขนม
ได้ค่าขนมแต่ว่าในกองคือพี่ๆดูแลดีมากพี่แจ็คก็คือ ถ้าคนรู้จักเขาจริงๆอะเขาไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนหื่นกาม
หื่นกามอะเขาแค่เป็นอย่างนั้นแบบ มันเป็นการแสดงใช่
character character ใช่พอถ่ายแล้วเรียบร้อยทุกอย่างก็ตัดต่อตอนพอตัดมาแล้วเนี่ยพี่ก็ดูก็ดูทุกอย่างก็โอเคอ่ะมันก็แบบ แนวทางแบบนั้นต้องการแบบว่าใส่ชุดว่ายน้ำเซ็กซี่ แฟนกันหนึ่งคืนมันก็คือแบบมีกลางคืนด้วยแต่กลางคืนก็คือถ่ายแค่แบบอยู่ในห้องจริงๆมันการเซตขึ้นมันไม่ใช่กลางคืนมันบ่ายสามเองซึ่งพี่ไปพี่ตามพี่ตลอดแล้วพี่ก็โทรเช็คอยู่ตลอดว่าลูกอยู่ตรงไหนทำอะไรถ่ายกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยจนกระทั่งเสร็จแล้วทุกอย่างก็ผ่านออกมาดีพี่ก็ดูแล้วเออโอเคน่ารักดีมันมีคอมเมนต์แบบว่าไฟหน้าตุ้มมากอ่าเราก็เข้าใจว่าโอเคมันเป็นธรรมชาติลูกเราหน้าอกใหญ่
จริงๆถ่ายหลอก คือสารมันสื่อออกไปแบบนั้นรายการเป็นแนวนั้น
แล้ว มันเป็นงาน อืม
ก็เลยพยายามทำความเข้าใจกับคอมเมนต์แบบนี้ ซึ่งก็เลยมาเจอจนจนอ่านมาเจอคอมเมนต์อันเนี้ยที่บอกว่าแบบโดนล่อหลายน้ำอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันเกินไปนะ
และไอ้คนที่โพสต์เนี่ย
ก็เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงอ่ะมันมันทุเรศอ่ะ sensitive มากคือพี่ปี๊ดมากอ่ะพอลูกแคปมาพี่ขับรถแบบพี่อยากจะจอดแล้วอยากจะกลับเดี๋ยวนั้นเลยแต่มันมันไม่ได้ไงก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่กลับไปเดี๋ยวไปแจ้งความ คือมัน พี่ไม่เคยเจอแบบนี้ไง ถ้ารู้ตัวเองนะชื่อจีน่านะพี่ไม่รู้ว่าเป็นเป็นรู้ว่าชื่อ account รู้ชื่อจริงไม่จริงแต่ว่าพี่มีหน้าเขาละและมีชื่อเขาละถ้าหากว่าเป็นคุณนะรีบออกมาแสดงตัวแล้วก็ขอโทษโดยด่วนติดต่อมานะคะ
ไม่รู้ชื่อ account ชื่อจีน่า
จริงๆแล้วเราไม่อยากจะเป็นเรื่องหรอกไม่อยากนั่นหรอกแต่นี่คือแบบ ว่าพี่พี่ยังโอเคนะโอเคประมาณนึงนะฉันแต่งงานฉันมีผัวแล้ว แต่นี่คือลูกอ่ะลูกเราอ่ะยังไม่ได้แต่งงานลูกเราเป็นสาวอ่ะแล้วคุณมาพูดแบบนี้มันดูถูกมันเกินไปมันทุเรศ อยากให้เป็นแบบ ตัวอย่างแล้วกันเอาจริงๆบ้างอะไรเงี้ยมันอย่างน้อยคือมันผู้หญิงเหมือนกันน่ะ คุณก็ต้องให้เกียรติคุณเนี่ยคุณเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วลูกเราเป็นผู้หญิงอ่ะทำไมพูดดูถูกอ่ะ แล้วถ้าเกิดเขาว่าคุณบ้างอ่ะคุณทนได้ไหมคุณรับได้ไหม
แล้วก็
น้องหยกน้องหยกอยากจะบอก
แล้วก็ไม่อยากให้ใครต้องมาโดนแบบหนู ถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นในวันที่หนูจิตใจไม่ได้แข็งแรงเท่าวันนี้อะ หนูก็อาจจะแย่กว่านี้หรือว่าคนอื่นที่เขาโดนแล้วเขาไม่ได้จิตใจแข็งแรง มันมันก็แย่เหมือนกัน คำพูดคนมันฆ่าคนได้อะใช่